สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ็ม โอ เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลล้านนานะครับ โรงพยาบาลล้านนานะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์นะครับ แดดร่มลมตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่สถานการณ์น้ำท่วมยังคงมีอยู่นะครับ น้ำที่กาดหลวงนะครับ แล้วก็จุดที่โอ๊ตนะครับ ถ่ายทอดสดเมื่อวานนะครับ และหลายๆจุดก็น้ำก็ลดลงแล้วนะครับ แต่หมู่บ้านโอ๊ตก็แห้งสนิทแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าแค่หนึ่ง หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับ ก็แห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีนักข่าวนะครับ ในจุดนี้นะครับ มีนักข่าวมาด้วยของช่องไทย ที บี เอส นะครับ ก็มีนะครับ เขาจะมาบริจาคน้ำด้วยนะครับ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ข้างในนะครับ มีเรือ นะครับ แล้วก็ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มาช่วยเหลือกันนะครับ ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ โอจะไปต่อเลยนะครับ ก็ เกาะติดสถานการณ์นะครับ ตอนที่โอ๊ตอยากทราบก็คือสถานีรถไฟนะครับ เชียงใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วก็เมื่อวานไลฟ์สดมีพี่พี่นะครับ ถามในส่วนของ โรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากสถานีรถไฟก่อนนะครับ เพราะว่าสถา เพราะว่าสถานีรถไฟนะครับ รู้สึกว่าจะอ่วมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะลดลงเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ ก็จะเจอกับ อ๋อ เราสามารถนะครับใช้เส้นทางที่เป็นอาเขตหนึ่งนะครับ ก็ผ่านที่หน้าโรงพยาบาลแมคโคมิกก่อน แล้วก็ไปอีกซอยหนึ่งเพื่อที่จะทะลุไปนะครับ ที่หน้าโรงเรียน Prince Royal นะครับ และโรงเรียนดาราแถวนั้นย่านนั้นนะครับ ก็สามารถลัดเลาะถนนทุ่งโฮเทลไปยังสถานีรถไฟได้นะครับ เข้ากับว่า อี พี นี้ก็ไปได้สองจุดได้เลยนะครับ ก็เราจะใช้ถนนเส้น ที่เป็นอ่าถนนสี่แยกนะครับอำเภอสันทราย แล้วก็ตรงที่ตั้งเห็นเป็นตระหง่านตรงนั้นก็คือห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลเฟสติวัลนั่นเองนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ไม่ใช่บิ๊กไบค์คันนี้นะครับ <laughs> คันข้างๆนี้นะครับ โอเค สภาพน้ำนะครับ สภาพถนนตอนน้ำลดนะครับ มันก็มีบางจุดนะครับ ที่ยังมีน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะมา ชำระล้างนะครับ น่าจะใช้รถดับเพลิงมาชำระล้างในเร็ววันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นรถของชาวบ้านที่อยู่ด้านในที่ไหวตัวทัน แล้วก็เอารถมาจอดด้านบนนี้นะครับ รถจอดตามไหลทางบนถนนซูเปอร์ไฮเวย์นี้เยอะเลยนะครับ ซอยนี้นะครับก็อ่วมเช่นกันนะครับอ่าโรงแรม บี ทู ตรงนี้โอ๊ตเคยพักนะครับ สมัยนั้นนะครับ โรงแรมเปิดใหม่ๆ คืนละ สี่ร้อยห้าสิบ เองนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้โอ๊ตไม่ทราบนะครับ น่าจะมากกว่า ห้าร้อย นะครับ โรงแรม บี ทู ก็มีอยู่กระจัดกระจายทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และจังหวัดใกล้เคียงลำปางก็มีนะครับ การไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบี่ยงมาชิดขวาแล้วก็เข้าไปในถนนซูเปอร์ไฮเวย์แต่ถ้าถ้าเรามาผิดทางจะกลายเป็นว่าเราจะไปที่ จะเป็นจุดที่ยูเทิร์นรถทันทีนะครับ ไปดอยสุเทพนะครับ แต่ว่าเราต้องเบี่ยงออกนะครับ เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ ถนนพอเราเบี่ยงมาขึ้นมาทางนี้ก็จะเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์แล้วก็จะมีสะพานนะครับ ข้ามผ่านแม่น้ำปิงนะครับ เพราะว่าแม่น้ำปิงนะครับ ก็ล้นทะลักมาทำให้โรงพยาบาลลานนาน้ำท่วมนะครับ แล้วเราต้องเบี่ยงออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราลอดอุโมงค์เราก็จะลอดใต้ใต้อุโมงค์ไปแล้วก็ไปยาวเลยนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องแยกนะครับ ตรงที่สี่แยกนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ก็เลยต้องเบี่ยงออกทางขวามือเอ้ยซ้ายมือนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ ไฟกิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ด้านหน้าของโอก็จะเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วเราจะเห็นตึกละฟ้าที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับ หลายๆ หลาย ๆ ตึกเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็มาถึงสี่แยกตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ จอดไม่ได้นะครับ เพราะว่าขับรถมาแล้วมันอันตรายนะครับก็เลยพอสไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับเมื่อกี้ไฟเขียวพอดีเลยนะครับ ก็เลยแบบบึ้งรถอย่างฉับไวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตึกล่าฟ้านะครับศรีวิไลเชียงใหม่ศรีวิไลเชียงใหม่ แต่ว่าน้ำท่วมเจ้านะครับ เจ้าหน้าที่ชาวบ้านที่เดินออกมาเมื่อกี้นะครับ บอกกับโอ๊ตว่าไม่ต้องไปนะครับ น้ำลึกแล้วก็ตรอกซอกซอยต่างๆ ยังไม่แห้งนะครับ เท่ากับว่าตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปนะครับสะพานนครพิงค์นะครับ คือไปไม่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์รถแกร็บต่างๆ ก็จอดตรงนี้นะครับ
ทุ่งโฮเทลตอนนี้แห้งแล้วนะครับ
ทุ่งโฮเทลแห้งแล้ว
ถามผมครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่
อ้าว ไปได้ถึงไหนบ้างเนี่ย นี่คือภาพบรรยากาศของณตอนนี้นะครับ เวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มนะครับ นี่ไปได้ถึงไหนพ่อครับไอ้
พี่จะไปไหนครับ
จะไปสถานีรถไฟ
ฮะ
อับลัดไปได้กะครับไปแม่คอมิกอย่างนี้ทั่วหมด โรงเรียนปริ้นแม่คอมิกแล้วก็โรงเรียนดาราวิทยาลัย คือตรงนี้ครับรถเครื่องปออย่าฝ่าด่านไปได้อยู่ครับโรงพยาบาล
ได้ครับได้ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ แต่พี่ห้ามยกคันเร่งนะ
<laughs> ก็ อ่าครับ
พี่บิดค้างอย่างเดียว เพราะว่าถ้าพี่ยกคันเร่งปุ๊บมันจะดูดน้ำเข้า
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอเค
นะครับ
นะครับ เราก็ลุยไปเลยนะครับอ้ายลึกอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ลึกจะประมาณนี้นะครับ ความลึกของมันนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าครึ่งล้อนะครับ ก็ลุยนะคะอุ้ยแอบลึกนะครับ กลัวมันก้นนะครับ ก้นก็หมายถึงว่ารถล้มนะครับ ไปแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าอุ้ยมันลึกอะแล้วก็น่าจะลุยไปได้อยู่นะครับ จริงๆโอ๊ตอยากจะไปที่สถานีรถไฟนะครับ แต่ณตอนนี้โอ๊ตจะไป อันนี้ก็คืออาเขตนะครับ เป็นในส่วนของด้านซ้ายมือของโอ๊ตตรงนี้เป็นนครชัยแอร์นะครับ แล้วก็เป็นอาเขต แต่ว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็หมายถึงว่าณตรงอ่าเป็นบริษัทของนะครับ นครชัยแอร์เลยนะครับเฮ้ยโอ๊ตคิดว่าน้ำมันลึกขึ้นนะครับ ไม่น่าจะไปได้นะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ก็แค่จุดตรงนี้ก่อนนะครับ คือพี่ๆนะครับที่ถามโอ๊ตว่าโรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของโรงเรียนปริ้นโรงเรียนดาราต่างๆนะครับ ไปไม่ได้นะครับรถดับแล้ว ผ่อนแล้วก็ดับทันทีเลยนะครับอืมสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับรถสตาร์ทไม่ได้โอ๊ตต้องแบบนะครับอ่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะกลับรถแล้วนะครับ คือเท่ากับว่านะครับโอ๊ตมาเช็คแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับรถไม่ไปไม่ได้นะครับโอ๊ตไม่สามารถฝ่าด่านไปได้ ก็สังเกตได้จากอ่าคนเดินมานะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ไปไม่ได้นะครับ น้ำก็ลึกพอสมควรนะครับเท่ากับว่าฝั่งฝั่งที่เป็นกาดหลวงนะครับ น้ำได้แห้งแล้ว แต่ฝั่งนี้น้ำยังขังอยู่นะครับ เท่ากับว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ลุ่มมากกว่านะครับ ตรงนี้ตรงอ่าสถานีรถไฟยังมาแห้งเติมมาครับ
สถานีรถไฟไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าหน้าก็จะเป็นรถละเหลือแค่
อ้าวแล้วมันจะท่วมแค่ตรงนี้
ใช่แต่ท่วมแค่ตรงนี้แล้วก็แห้งทีนึง
แล้วรถ รถยังไปได้อยู่กับรถเครื่องมาได้ก้า
ใช่ค่ะพี่เปิ้ลกับไปกัน
ได้อยู่เนาะแต่ว่ามันดับอยู่ตอนนี้
พี่น่าจะไปกันได้ละ
เนาะเดี๋ยวบอกเป็นอย่างพ่อพี่พี่จะถอยไปก่อนพี่จะไปอีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ Hello นะครับ ปิดก่อนให้จะไปแบบได้แล้วครับ รถผมต่ำนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตใหม่ได้ใน อี พี ต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ